วันนี้เราอยู่ในบ้านของคุณยายนะครับ เราจะต้องหลบหนีออกจากบ้านของคุณยายนั่นเอง เพราะคุณยายตั้งใจที่จะตุยเรา เราจะทำยังไงกันดีนะ เราจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้เตรียมตัวเลย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ฉันคอยตรงไหล่แกนะ เดี๋ยวเราจะลุยไปด้วยกันนะ ได้เลยครับสตีฟดูสิคุณยายกำลังจะทำซุปเพื่อให้เรากิน เป็นซุปผลไม้แน่นอนเลยอะน่าจะเป็นผักที่บูดแล้วนะเด็กน้อยโอ้ยน่ากลัวจริงๆเลย เราต้องหลบออกจากที่นี่ให้ได้ มาถึงปุ๊บเราก็ต้องต่อโต๊ะตรงนี้หรอ ชุบนี่ต่อโต๊ะตรงนี้แล้วเพื่อหนีออกไปนั่นเอง ชุบมาแล้ว ชุบเก็บเหรียญนอนหนึ่งจุด ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยหนีกันเลยดีกว่านะ ฉันเบคอนเอง สวัสดีครับคุณเบคอนดูคุณยายดิทุกคนดูดิโหน่ากลัวจริงๆเลย โอ้โหทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ยโอ้โหแล้วคุณยายก็กำลังจะ โอ้โหกำลังจะหาผักที่มันบูดแล้วมาทำให้เรากินโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยตั้งใจจะกินเราแน่นอนเลยดูจากทรงแล้ว พอเอาผักที่มันบูดแล้วให้เรากินเสร็จปุ๊บ พอเราสลบไปก็จะกินเราแน่นอนเลย น่ากลัวจริงๆ เราหล่นลงมาอยู่ในลาวาแล้วเป็นโอ้โหใต้บ้านของคุณยายแน่นอนเลยดูจากทรงละ ใช่แล้วล่ะน่ากลัวจริงๆนะ ใช่แล้วระวังให้ดีไปกันเลย ชึบตรงนี้ต้องวิ่งไปตามทางตรงแบบนี้เหรอโอเคได้เลยตรงนี้ชึบวู้ฮู้รอดอยู่ได้อยู่ชึบตรงนี้เหมือนจะเป็นอะไรบางอย่างนะ เป็นลาวาหรือเปล่านะ ใช่แล้วล่ะเป็นลาวาและเด็กน้อยเราต้องหลบออกจากที่นี่ได้เร็วที่สุด เตรียมตัวเลยพังประตูนี้เข้าไปมีคุณเป็ดด้วยล่ะ ใช่แล้วเป็ดกับกาบเป็ดกับกาบเฮ้ยมีกำแพงเป็ดตรงนี้ บังอยู่ เราจะต้องกดปุ่มตรงเป็ดตรงนี้หรอได้เลยชึบกดปุ่มตรงเป็ดตรงนี้แล้วก็แผ่นจะพังทลายไปนั่นเองคุณเป็ดจะตุย ใช่แล้วล่ะ ตรงนี้ก็น่ากลัวนะเด็กน้อยดูดิโอ้โหมีรูปปั้นเต็มๆเลยล่ะ ใช่แล้วรูปปั้นเต็มๆเลยน่ากลัวจริงๆ ตรงนี้เหมือนเป็นแผนวงจรนะครับ ถ้าเราปิดแล้วเลเซอร์น่าจะหายไปแน่นอนลองดู ชึบหายไปจริงด้วยโหสุดยอดปิดต่อเลย นี่เพื่อเป็นทางให้เราข้ามไปนั่นเอง เตรียมตัวหุยอยู่ดีก็มืดโหน่ากลัวจริงๆเราจะต้องทำยังไงดีล่ะเนี่ย อย่าบอกนะว่าจะมีคนมาวิ่งไล่เราหรือเปล่านะ อย่าบอกนะเอ้ยคุณยายมาแล้วทุกคนฉันจะกินแกเด็กน้อยฉันจะกินแกให้ได้เลยเฮ้ยทุกคนคุณยายบอกแล้วว่าจะกินเรา เฮ้ยเราต้องออกจากที่นี่ให้ได้คุณยายโอ้โหโหดจริงๆเลย จะกินเราซะงั้นน่ะโอ้โหแล้วตอนนี้เหมือนเราจะต้องแว้นรถแข่งกับคุณยายนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยมาแข่งกับฉันซะดีๆได้เลย เฮ้ยคุณยาย <laughs> โอ้โหคุณยายไม่เหยียบไม่เหยียบเบรกเลยอะเหยียบคันเร่งอย่างเดียวชนแหลกไปเลยเดี๋ยวนี้แล้วก็ได้เวลาเชื่อต้องไปแล้วนะครับดีไปแล้วเป็นทางรถแข่งนั่นเองสุดเจ๋งไปเลยชึบไปแล้วปูดตุ๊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 ดอุ้ยตรงนี้เป็นทางเลี้ยวโอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปทางนั้นไม่ได้ต้องไปทางนี้เต็มตัวชึบไปแล้วปูดติดเทอร์โบได้ไหมไม่ได้ด้วยฮึบไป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 ชึบทางตรงว้าวคุณยายชอบแน่เลยทางที่ดีคือทางตรงไม่เบรกเลย ชนตุ้มไปเลย <laughs> นี่ คุณยายโหด ใช่แล้วล่ะ คุณยายโหดนะเด็กน้อย จากฉันเองที่เป็นสตีฟที่เกาะตรงไหล่แกนะ ได้เลยครับ ลุย ชึบ อ่า ตรงนี้เขาเขียนว่า อย่ามองลงไปข้างล่าง ข้างล่างเป็นอะไรนะ ขอดูหน่อยซิเขาบอกห้ามมองเราต้องมอง เอ้ย อุ้ย โอ้โหร่วงลงมาแล้ว เป็นอะไรบางอย่าง เป็นห้องสี่เหลี่ยมนะเนี่ย น่ากลัวจริง ปุ๊บ กดไปเลย จังหวะนี้ ตัวนี้เป็น อุ๊ย แบตเตอรี่ที่พังแล้วหรือเปล่านะ น่าจะเป็นอันนั้นนะแบต แบตที่พังแล้วแน่นอน อันนี้เป็นหนามแหลม โอเค เราต้องหลบหนามแหลมให้ได้ ไป ชึบ กระโดด ชึบ สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีเด็กน้อย ตามฉันมาได้เลย ฉันรีบอยู่นะ แต่ฉันจะรอแกแล้วไปพร้อมกัน ได้เลยครับ สุดยอดไปเลยเพื่อน ไปพร้อมกันนะครับ เฮ้ยเพื่อน ล่วงเปล่า ล่วงเปล่า เราขอไปก่อนแล้วกันนะเพื่อน เราไม่รอนานละ เราไม่รอนานละ เราไปก่อนนะ ชึบ ไปแล้ว ตัวนี้เหมือนเราต้องปิด ต้องปิดสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์วาล์วนั่นเอง เพื่อปิดแล้วก็ทำให้ไฟมันหายไป มีทั้งหมด สามจุดนั่นเอง กดสามจุดเลย ตรงนี้หนึ่งจุด ตรงนี้หนึ่งจุด โอเคได้อยู่ ชึบ ไปแล้ว กดอีกหนึ่งจุด ชึบ จุดที่สามจุดสุดท้ายแล้ว เด้ไปเลย ชึบ ไป ตึ๊ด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 ไปแล้ว สุดยอด ทางที่ดีคือทางโล่งแบบนี้แหละ มีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ด้วย กดหน่อยซิได้เท่าไหร่ โอ้สองร้อยแปดสิบเก้า Robux แพงจุง แพงจุงเบย ตัวนี้ต้องไปทางไหนนะ ชึบ ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้แน่นอน สวย ไปเลย ชึบ ตอนนี้พังท่อฮึบ เอ้ย ไม่มีอะไรในท่อ โอเค โหมีกับดัก ดูดิ คุณยายวางกับดักไว้อะเพื่อการเราหนีอะโอ้โห จับเรามาอยู่ในห้องนั้น แล้วพอเราออกมาก็วางกับดักไว้ สงสัยคุณยายจะคิดไว้แล้วแน่เลยว่าเราจะต้องหนีออกจากที่นี่สักวันหนึ่ง เลยวางกับดักไว้เพื่อไม่ให้เรานั้นออกไปอย่างที่นี่ ออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆนั่นเอง โหใช่แล้วล่ะ คุณยายนี่น่ากลัวนะเด็กน้อย ใช่แล้ว สตีฟนายนี่โอ้โหกลัวคุณยายจริงๆเลยนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ฉันก็กลัวนะเด็กน้อย ตรงนี้เป็นลูกบอลไหมพรมน่ะ ถ้าโดนเราแล้วตัวเราจะคันน่ะ โอ้โหแสดงว่ามีเคลือบสารอะไรสักอย่างไว้อะดิ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสารอลูมิไลท์น่ะ อะไรไม่รู้นะ อ๋อ รู้เรื่อง ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเราต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้นะ ได้เลยครับ เตรียมตัวไปกันเลย ชึบ หลบทางนี้ก่อน มาแล้ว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  ลูกบอลกิ้งมาแล้ว ชึบมาแล้ว อูนไปเลยครับ เตรียมตัวลุยกัน ฟืบ อูนมาแล้ว ตรงนี้เป็นทางให้เราขึ้นไปข้างบนเหรอ จะมีอะไรรอเราอยู่นะ จะมีอะไรรออยู่หรือเปล่านะ แต่ตรงนี้เหมือนจะเป็นให้เราเติม Robux นะครับ ดีโอ้โหแต่ว่าคุณยายน่ากลัวจริงๆเลย เราต้องหลบออกจากบ้านของคุณยายนะเนี่ย คุณยายน่ากลัวมาก จะกินเรานอกจากซุปซุปผักแล้วยังมีอะไรอีกแน่เลยอะที่ทำให้เราต้องกลัว เราเลยหนีออกจากที่นี่นั่นเองทุกคน เพราะเราเอะใจแล้วไงว่าคุณยายจะกินเราสักวันหนึ่ง เราก็เลยต้องหนีออกจากที่นี่นั่นเอง เต็มตัวชึบ ตรงนี้เป็นอะไรนะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นนี่ไงซุปผักที่ว่าคุณยายทำให้เรากินตอนแรกจำได้ไหมครับ นี่ตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วโอ้โหถ้าเราโดนไปปุ๊บตัวก็จะแตกนั่นเอง จะตุยเฮ้ยน่ากลัวจริงคุณยายโหวางแผนมานานนับสิบปีแน่นอนเลยดูจากทรงแล้วใช่แล้วเด็กน้อย คุณยายวางแผนมานานนะตัวนี้เป็นมะเขือเทศนะ กระโดดไปเลยได้เลยโอ้ชึบก็ค่อยล่วงลงไปด้วยชึบค่อยๆจมค่อยๆจม จะหล่นลงไปน้ำผักคุณยายนะทุกคนชึบไปแล้วนี่เราผ่านน้ำผักคุณยายมาได้แล้วดิสุดเจ๋งกดพังท่อไปเลยตูมแล้วก็ได้เวลาโอ้ยคุณยายโอ้โหตกใจหมดโอ้ยตกใจมาก คุณยายอยู่ดีก็จะเอ๋ขึ้นมาเลยนะเนี่ยชึบล่วงลงมาแล้วตุ้ม ซุ่มตรงนี้เป็นอะไรนะ นี่เป็นอะไรนะอ๋อตรงนี้ให้เรานั่งเรือ โหมีเรือให้แหวนซะด้วยเป็นไงล่ะดู สุดยอดบังคับเรือไม่ได้นะครับแต่ว่าเรือจะไปทางตรงนั่นเองสุดเจ๋งตูมตูมเรือพังเลยโอ้โห ตรงนี้เหมือนจะกิ้งลงไปโอเค อุ้ยมีลูกบอลด้วย กิ้งมาแล้วตุ๊ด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  สุดยอดล่วงลงมาตรงนี้แล้วนั่นเองสุดเจ๋งไปเลยซื้อตรงนี้เหมือนให้เราทำอะไรนะ เหมือนเราต้องกดปุ่มสีแดงนะเด็กน้อยใช่แล้วแต่เราดูรอบๆหน่อยดีกว่า รอบๆก็น่ากลัวนะเนี่ยโอ้โหดูดิ มีแต่ทางน่ากลัวเต็มไปหมดเลยกดเลยชึบตุ้ม กดตุ้มมาเลยตุ้มตรงนี้เหมือนจะเป็นตะแกรงที่ว่าเป็นสนิมแล้วเป็นเหล็กที่เป็นสนิมแล้วนะครับทุกคนระวังให้ดีกระโดดต้องกระโดดแล้วก็ไปลุยความเร็วสูงเพราะว่าตะแกรงนี้จะร่วงลงไปนั่นเองโอ้โหน่ากลัวจริงๆตัวนี้เป็นหนามแหลมโอ้โหหนามแหลมมาไงล่ะเนี่ย เฮ้ยชึบโอ้โหคุณยายวางกับดักไว้ซะทั่วเลย วางไว้ซะทั่วเลยคุณยายเฮ้ยตรงนี้ต้องกระโดดเฮ้ยชึบล่วงไหมล่วงด้วยโอ้โห ตรงนี้เป็นอะไรนะมีปุ่มให้กดตรงนี้หรอ ชึบตุ้มอุ้ยเป็นทางลับ โอ้ยดูดิสุดยอดไปเลยแล้วต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้เร็วที่สุดแล้วล่ะเพราะเราจะต้องออกจากที่นี่แล้วตอนนี้ ซืบตรงนี้เป็น arena บอสอุ้ยบอสแล้วเจอกับบอสคุณยายทุกคนคุณยายดูโอ้โหคุณยายขี่เครื่องบินโอ้โห ไล่ยิงเลยโหดจริงโหดจริงเรายิงคุณยายดีกว่านะยิงตรงเครื่องบินเลยตรงปีกเลยยิงเลยตูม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 อุ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนอุ้ยคุณยายจุกเหรอคุณยายจุกเหรอยิงรัวๆจุ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยตูมไปแล้วตูมไปแล้วเหลืออีกหนึ่งจุดเหลืออีกหนึ่งจุดชึบชึบชึบ เฮ้ยคุณยายเอาจริงดิหลบได้เนียนมากแน่นอนอยู่แล้วเด็กน้อยฉันจะกินแกในสักวันหนึ่งนะดูเลือดแกด้วยนะได้เลยคุณยายโอ้โห คุณยายนี่โหดจริงๆนะเนี่ยใช่แล้วล่ะไอ้กระจอกฉันมีเฮลิคอปเตอร์นะและฉันก็มีเครื่องทุ่นแรงด้วยโดยการใช้ระเบิดยิงแกนั่นเองโอ้ยโหดจริงใช้ระเบิดซะด้วยไงเอาจริงเลยยิงรัวๆครับเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนครับเพื่อนวิ่งหลบครับ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันน่ากลัวจริงเลยฉันไม่รู้จะทำยังไงดีกับคุณยายฉันทำยังไงดีกับคุณยายต้องยิงคุณยายนะครับเพราะว่าคุณยายจะได้ไม่ต้องทำอย่างนี้กับคนต่อไปนั่นเองใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราต้องหยุดคุณยายไว้สักแต่ตอนนี้ใช่แล้วตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนั่นเองตรงนี้ต้องหลบแล้วใช่ไหมเพื่อนใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันต้องหนีเอาตัวรอดนะฉันต้องหนีเอาตัวรอดก่อนล่ะระวังให้ดีเอ้ยมีลูกบอลยิงมาโดนใส่ฉันแล้วล่ะเป็นลูกระเบิดล่ะเด็กน้อยใช่แล้วครับระวังให้ดีนะน่ากลัวจริงยิงตูม เรียบร้อยคุณยายไปแล้ว เรียบร้อยอุ้ยคุณยายมีกางร่มด้วยคุณยายไม่ตุยคุณยายไม่ตายนั่นเองโอ้โหคุณยายยังเอาชีวิตรอดได้อีกเหรอเนี่ยสุดเจ๋งไปเลยนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันรอดจากคุณยายแล้วล่ะโอ้ฉันมองหาคุณยายนะแล้วฉันจะทำยังไงต่อไปดีต้องไปอย่างนี้ครับคุณเบคอนนูบตามมาครับ นี่เลยต้องขึ้นทางนี้นะครับแล้วก็จะมีเครื่องบินนั่นเองนี่บินพาเราออกไปสู่อิสรภาพแล้วอันไกลโพ้นนั่นเองสุดเจ๋งไปเลยนี่เรากลับมาแล้วโอเคนะครับทุกคนสนุกหรือเปล่านะโอเคนะครับใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว ลาก่อนนะครับคุณยาย